รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยกล่าวไกลไปด้วยกันเรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคือกรมวิชาการเกษตรยาง ค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืชเทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสมเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนําไปปรับใช้พัฒนาผลผลิตของตัวเองค่ะ คุณผู้ชมคะจากนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เข้าสู่ไทยแลนด์4.0ด้วยการสนับสนุนให้มีการนํานวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่จะยกระดับสินค้าเกษตรไทยโดยการสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรนั้นหันมาใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมรวมถึงเครื่องจักรกลการเกษตรต่างๆเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตรวมถึงลดต้นทุนทางการผลิตของตัวเองคะ่ะวันนี้ในช่วงงาน วิจัยสู่ไร่นานแนจะพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าการทํางานของกรมวิชาการเกษตรรวมไปถึงนวัตกรรมและเครื่องจักรกลการเกษตร,รที่พี่น้องเกษตร,รกรจะได้ใช้ในอนาคตนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปติดตามช่วงตามรอยทางที่พ่อสร้างไว้กันก่อนค่ะ พระบาทสมเด็จพระประมินทร,รมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบปัญหาความเสื่อมโทรมของพื้นที่เพาะปลูกทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายทำให้ผลผลิตด้านการเกษตรและประมงลดต่ำลงจึงมีพระราชดำริให้ศึกษาพัฒนาพื้นที่ในเขตที่ดินชายฝั่งทะเลต่อมาได้มีพระราชดำริเพิ่มเติมณพระตำหนักจิตรดารโหฐานใจความว่าให้พิจารณาจัดหาพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรมหรือพื้นที่สาธารณประโยชน์ เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาพื้นที่ในเขตที่ดินชายฝั่งทะเลประชาชนจะได้มีความรู้และเห็นความสำคัญในการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เริ่มเข้าดำเนินการในพื้นที่ตั้งแต่ปี2525 25. โดยกรมวิชาการเกษตรได้มอบหมายให้สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่6จังหวัดจันทบุรีรับผิดชอบเป็นหน่วยงานหลักและจัดทำแปลงต้นแบบให้ผู้ที่สนใจ ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้บนพื้นที่132ไร่กิจกรรมที่เราเข้าไปดําเนินการก็จะมีเกี่ยวกับการผลิตไม้ผลปลอดภัยสารพิษผลิตผักปลอดภัยสารพิษผลิตผักพื้นบ้านการเพราะเห็ดเศรษฐกิจการปลูกพืชในโรงเรือนแล้วก็การทําแปลรูปผลผลิตในพื้นที่นะคะแล้วก็รวมถึงการทําแปลงกเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอเนื่องมาจากพระราชดำร,ริเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตชั้นนํา ด้านการอนุรักษ์พัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบริเวณชายฝั่งโดยบูรณาการกับการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตให้สมดุลและยั่งยืนตามแนวพระราชดำริงานวิชาการเกษตรค่ะได้น้อมนําเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็พระราชดำริเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอะคะ่ะมาถ่ายทอดแล้วก็แนะนําให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถ ดำรงชีวิตได้ยอย่างมีความมั่นคงค่ะแต่ก่อนที่จะทําเห็ดอะมาก่อนทําสวนแล้วมันก็มีปัญหาไงมีปัญหาเรื่องเออน้ำแห้งไอ้ตอนพอเออผลไม้ออกดอกเนาะออกดอกมาเอ,อนาน้ำก็แห้งน้ำไม่พอใช่มันก็หลวงหายไปอีกเดี๋ยวเพราะมีลูกมีลูกก็ขายยากอีกพอทางศูนได้เปิดอบรมมันร้กก็เลยไปไปอบรมทางทำเห็ดเขา มีวิชาให้ให,หลายอย่างครับการทําเกษตรในพื้นที่ชายฝั่งนั้นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในสภาพพื้นที่เนื่องด้วยต้องเผชิญกับปัญหาด้านต่างๆที่หลากหลายกรมวิชาการเกษตรจึงดําเนินการศึกษาและทดสอบการปลูกพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ทั้งในรูปแบบการปลูกพืชผสมผสานและทฤษฎีใหม่เพื่อพัฒนาการเกษตรที่ยั่งยืนช่วยให้เกษตรกรในพื้นที่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป ก่อนเรารายได้เรามันไม่ดีเนาะมามาประทับปนานไรายได้มันดีขึ้นดีขึ้นมันก็เออเราก็สบายใจเนาะเกษตรกรท่านใดที่สนใจเข้ามาเรียนรู้หรือฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดทำแปลงการผลิตพืชน,นะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่6หรือศูนย์ศึกษาการพัฒนาเอาคุ้งกระเบนได้ทุกวันค่ะ าจากนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศไทยเดินหน้าไปสู่ไทยแลนด์4.0 ภาคการเกษตรของไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่จะเข้ามามีบทบาทสําคัญมากๆนะคะที่จะทําให้ประเทศไทยก้าวเดินไปถึงจุดนั้นได้สําเร็จค่ะกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็รับนโยบายมานะคะเร่งศึกษาพัฒนาเทคโนโลยีงานวิจัยรวมไปถึงนวัตกรรมเครื่องจักรกลทางการเกษตรต่างๆที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมไปถึงลดต้นทุนการผลิตด้วยนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้าก,การดําเนินงานในเรื่องนี้รวมไปถึง เทคโนโลยีนวัตกรรมและเครื่องจักรกลอะไรที่พี่น้องเกษตร,รกรจะได้ใช้ในอนาคตวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรดรวราพรพรมพศมาร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะพูดถึงภาพรวมของนโยบายของกรมวิชาการเกษตรก่อนนะคะถ้าพูดถึงการนําเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนภาคการเกษตรของไทยนโยบายของเรามุ่งเน้นอะไรเป็นหลักะคะถ้ามองในเรื่องของน,น,นโยบายนี่นะคะก็ะต้อง ขานรับกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของรัฐบาลนะคะเช่นนโยบายปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแห่งการลดต้นทุนและเพิ่มโอกาสในการแข่งขันทา,างการเกษตรพอปีงบประมาณ2560ก็เป็นการยกระดับมาตรฐานการเกษตรนะเพื่อความมั่นคงในเรื่องทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยต้องดําเนินการภายใต้แผนปฏิรูปภาคราเกษตรซึ่งขณะน,นี้ทางกระทรวงเนี่ย ขานรับนโยบายของรัฐบาลในการจัดทําแผนยุทธทางการเกษตร20ปีมุ่งไปสู่ไทยแลนด์4.0่จุดศูนย์ไทยแลนด์นเนี่ยคือเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะและองค์ความรู้ต่างๆในการพัฒนาในส่วนของเทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยเป็นเรื่องหลักของกรมวิชาการเกษตรเทคโนโลยีเนี่ยด้านพืชก็เป็นการผลิตพืชทั้งในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์นะคะพืชไร่พืชสวนพืชต่างๆนะคะพืชผักในเรื่องของการบริหารการผลิตพืชเช่นดินปุ๋ยน้ําการอารักขาพืช และที่สําคัญคือด้านเครื่องจกกักรกลเกษตรอย่างคราวที่แล้วที่ได้คุยกับท่านรองคราวนั้นท่านรองบอกว่า,วาหลังจากการฟังความคิดเห็นจากประชาชนถึงความต้องการที่เขาอยากได้เครื่องจกักรกลตอนนั้นมีการพูดถึงเรื่องของโดรนอากาศายานไร้คนขับและด้วยที่จะเข้ามาใช,ใช่ใช่ไหมคะความคืบหน้าในการพัฒนางานมาจนถึงวันนี้เราได้ดําเนินง,งานอะไรบม้างนะคะในเรื่องของโดรนอากาศายานไร้คนขับเนี่ยจากโจทย์ของเกษตรกรในคราวนั้นนะคะประกอบกับนโยบายของทางรัฐบาลเนี่ยต้องการให้มี การพัฒนานวัตรกรรมเทคโนโลยีทางการเกษตรก็มีการพัฒนาตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมานะคะตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นมาก็ดิฉันได้มอบหมายให้วิศวกรการเกษตรเนี่ยไปออกแบบแล้วก็พัฒนาขึ้นมาใช้สําหรับการเกษตรคือเราไม่ได้นําเข้านะคะ,คะเราพัฒนาขึ้นมาดูเรื่องนกักษณะพัฒนาเองค่ะ,คะใช้เวลาประมาณ7เดือนในการพัฒนาขณะนี้เนี่ยสามารถที่จะทดสอบพ่นในแปลงต้นสูงได้แล้วนะะเทียบเคียงระหว่างการใช้โดรนพ่นสารกับ เกษตรกรทำงานเนี่ยพบว่าสามารถประหยัดเวลาได้ถึงเท่าตัวจากปกติถ้าเกษตรกรทำเนี่ยประมาณ30กว่านาทีต่อหนึ่งไร่ตอนนี้เขาทำได้ที่15นาทีต่อหนึ่งไร่นี่ขนาดสิบห้านาทีนี่ในช่วงทดลองวิจัยนะคะยังไม่อยู่ในช่วงในเชิงพาณิชย์ช่วงเชิงพาณิชย์เนี่ยเราพบว่าเชื่อว่าจะประหยัดเวลามากกว่านั้นส่วนที่สองเนี่ยผลการวิจัยในเบื้องต้นจากตัวเลขพบว่า เม็ดที่สเปรย์ลงมานะคะเม็ดสารที่สเปรย์ลงมาจากการทดสอบเนี่ยเพราะว่ามีความปลอดภัยถึง19เาท่าถ้าหากว่าใช้โดรนกับผู้ใช้งานคือผู้ใช้งานไม่ต้องยืนใต้ต้นคือปกติถ้าเกษตรกรฉีดก็จะโดนลงตัวเเต็มๆนะคะแต่ว่าการใช้โดรนเนี่ยเขาจะปลอดภัย19เท่าส่วนที่3เนี่ยก็จะประหยัดสารได้ถึง16เท่าคือสารที่พ่นลงเนี่ยลงบนต้นไม้เต็มๆเพราะฉะนั้นนี่นี่คือผลการวิจัยเบื้องต้นเราเริ่มต้นด้วยพืชยากก่อนคือพืชสูง น,ะะนอกจากเรื่องของอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนที่เรามีการวิจัยพัฒนามาอีกไม่นานที่เกษตรกรจะได้ใช้แล้วมีผลงานเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมอื่นๆอะไรอีกที่เราได้เร่งเดินหน้าทําเพื่อขยายให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะคืออย่างที่เรียนว่าเรื่องที่2เนี่ยเป็นเรื่องของศูนย์ทดสอบเครื่องจักรเกษตรที่พี่น้องเกษตรกรต้องการให้เกิดขึ้นเรื่องนี้แล้วเราก็มีการทำสองทางทางที่1งเนี่ยก็มีการพัฒนากรอบงานวิจัยเพื่อทดสอบสมรรถนะ ของเครื่องจักรกลนะ,นะคะนะการจะตั้งศูนย์ทดสอบเครื่องจักรกลเกษตรนั้นเนี่ยจะต้องมีกระบวนการในการทดสอบมีวิธีการทดสอบที่เป็นสาก,กลที่เป็นมาตรฐานขณะนี้ก็ทํางานร่วมกันกับสมอ,อสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะที่เราจะทานี่จะเป็นกลุ่มพวกกลุ่มเ,เครื่องมือที่ใช้กับข้าวเครื่องมือที่ใช้กับพืชไร่เช่น<ม>เครื่องเกี่ยวนวดข้าวรถไถเดินตามเครื่องหย่อมเมล็ดพืชนะรถแท็กเตอร์เครื่องทดสอบความพพชืนะ้น ของเมล็ดข้าวอะไรอย่างนี้เป็นตนน้นนะคะอีกทางหนึ่งก็คู่ขนานน็คือว่าจะต้องหาได้หารือกับทางสภาวตสาหกรรมสมาคมวิศวกรรมเกษตรแล้วก็หน่วยงานที่อยู่ข้องมาทีลัยต่างๆดูว่าเรื่องนี้จะเดินอย่างไรนะคะก็ประสงาาค์ยะให้กรมพุชารรเกษตรเนี่ยเป็นหน่วยงานทดสอบ ครื่องจาก,กเกษตซึ่งขณะนี้กำลังหารือในเชิงนโยบายอยู่ะนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่กําลังดาเนินการอยู่นะคะถ,ถ้ามีหน่วยงานกลางที่เข้ามาตรวจรับรองว่าซื้อไปใช้ไปแล้วไม่ใช่3วัน5เดือนแล้วพัง<ช>ก็จะทําให้ขำวันใจได้ใ,<ช>ในระยะยาวเพราะมีท้งส่วนที่เราพัฒนาเองในประเทศบริษัทที่พัฒนานี้ก็สามารถนํามาใช้บริการได้แม้แต่นําเข้าเนี่ยเช่นเครื่องพ่น สプライหลังเนี่ยนะคะนำเข้ามาเยอะนะฮะบางยี่ห้อก็มีคุณภาพดีบางยี่ห้อใช้ไม่นานก็เสียต้นแค่ตัวที่สภายหลังเนี่ยคือเล็กที่เกษตรกรแทบจะทุกบ้านอ่ะจะต้องมีคือเรื่องเล็กๆแบบนี้คือถ้ามีหน่วยงานที่เข้ามาตรวจสอบก็จะทําให้เขามั่นใจมากขึ้นสิ่งที่หัวใจสาคัญที่สุดคือเพื่อปกป้องเกษตรกรลดการสูญเสียลดการสูญเสียนั่นคือเม็ดเงินที่เขาจะประหยัดได้นโยบายของกระทรวงเกษตรลี่เกษรกรคือลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต ะะเราต้องลดต้นทุนให้เขาทุกเม็ดที่จะลดได้แม้แต่เครื่องจักรกลอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อสักครู่ท่านรองอธิบดีพูดถึงที่มีพี่น้องกเกษตรกรสนใจอย่างเรื่องของระบบน้ําเรื่องของระบบโรงเรือนที่กเกษตรกรทุกวันนี้ก็ให้ความสนใจเรื่องแบบนี้กันมากเลยใช่ไหมคะตอนนี้เรามีการทํางานเรื่องระบบน้ำเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีงบประมาณที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการให้มอบหมายให้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ20หน่วยศูนย์วิจัยและพัฒนา การเกษตรในภาคต่างๆของประเทศเนี่ยมีการพัฒนาระบบน้ําโดยให้ทีมวิศวกรของเราเนี่ยจากสถาบันเกษตรวิศวกรรมเนี่ยช่วยออกแบบแล้วก็แนะนําเรื่องระบบน้ําในการใช้ระบบน้ํากับแปลงพืชไร่พืชผักพืชสวนและพืชสมุนไพรนะคะซึ่งได้มีการทําต้นแบบไปแล้ว20แห่งด้วยกันเรื่องของระบบโรงเรือนนะคะตอนนี้เห็นมีเกษตรกรหลายคนที่หันมาให้ความสนใจมากบางคนบอกว่าลงทุนระบบโรงเรือนไม่เท่าไหร่แต่ผลตอบแทนที่ได้มาเนี่ยเยอะทีเดียวใช่ไหมคะ ระบบโรงเรือนเนี่ยจริงๆเป็นระบบไทยแลนด์4.0เลยนะคะ,คะเป็นระบบเทคโนโลยีเกษตรทันสมัยมสืบเนื่องจากการความต้องการของเกษตรกรเนี่ยกรมปรชาเกษตรก็พยายามขับเคลื่อนะนะคะทียนั้นได้นําคณะไปศึกษาดูงานที่เนเธอร์แลนด์ด้านระบบโรงเรือนโดยเฉพาะและการเกษตรม่นยา<ม>ก็มีทีมวิศวกรและทีมผู้วิชานักวิชาการเกษตรเนี่ยไปร่วมคณะด้วยก็พบว่าเป็นเนเธอร์แลนด์นี่เป็นปรมาจารย์ด้านการเกษตรโรงเรือนจริง เขาพัฒนามาร้อยกว่าปีแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเกษตรเขแม่นยำมากแม่นยำกระทั่งว่าในโรงเรือนของเขาเนี่ยมีการผสมเกสรให้ผลผลิตมะเขือเทศคือผสมได้ร้อยเปร์เซ็นะคะเขามีระบบการควบคุมภายในมีระบบดูแลเรื่องแสงดูแม้แต่คาร์บอนไดออกไซด์ูมีการใช้เซ็นเซอร์ในการเช็คมีการตรวจสอบอาหารจากใบของพืชนี่ทุกสัปดาห์ นี่คือนี่นี่คือการเกษตรแม่นยำที่ที่เราเตรียมการที่จะทำความรบกวแล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับบ้าน<ร>ของเรารรนะคะถ้าทำได้ทั้งหมดอย่างที่ท่านรองอธิบดีเล่ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตรกรรมเครื่องจักรคนการเกษตรต่างๆถ้างานวิจัยทั้งหมดสำเร็จมีการถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรตอบรับสิ่งที่เราคาดหวังแล้วอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกรไทยในอนาคตนะคะ าาความขึ้นในอนาคตเนี่ยนะคะวันนี้ต้องเรียนว่านโยบายของกระทรวงเกษตรนะฮะรัศกรโดยนาโดยท่านรัมตรีว่าการกระทรวงเกษตรรัศกรท่านปริษ,ษิศชัยสาริการะยะเนี่ยนะ,ะเป็นนโยบายที่ชัดเจนนะคะมีศูนย์เรียนรู้ะนะคะ,คะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยแต่ละอําเภอเลยซึ่งอนาคตเชื่อมั่นว่าขยายแน่นอนในศูนย์เรียนรู้เนี่ย8812แห่งหัวใจสําคัญอยงทีเสรแปลงใหญ่ศูนย์เรียนรู้เนี่ย ขยายองค์ความรู้ให้กับชุมชนในหมู่บ้านในอำเภอ,อเกษตรแปลงใหญ่คือ,ะคะอมกีการรวมกลุ่มเกษตรกรนะคะเพื่อรวมตัวกันผลิตการรวมกลุ่มกันผลิตแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนพืชผักอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเราก็กรมวิชาการเกษตรพยายามที่จะผลักดันให้เกิดเพราะการวิจัยเนี่ยมีผลงานวิจัยหลากหลายที่สําเร็จไปแล้วก็มี และที่กำลังจะทําก็มีนี่เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์นะคะในแผนปฏิรูปภาคการเกษตรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยเช่นกันที่จะเน้นให้เขามีการรวมกลุ่มกันใช้เครื่องจักรกลในเกษตรแปลงใหญ่ค่ะ,คะวันนี้นะคะคุผู้ชมจะเห็นภาพชัดเจนนะคะถึงการทํางานของกรมวิชาการเกษตรยอย่างที่ท่านรองอธิบดีเล่ามานะคะจะเห็นหมดเลยว่างานวิจัย งานเทคโนโลยีนวัตกรรมหรือว่าเครื่องจักรกลเกษตรต่างๆที่ทางกรมวิชาการเกษตรเดินหน้าทํางานมาเนี่ยประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นสูงสุดคืออยู่ที่ตัวพี่น้องเกษตรกรเริ่มจากการรวมกลุ่มกันนะคะถ้ารวมกลุ่มกันรประสบความสําเร็จทุกอย่างก็จะเดินหน้าได้และพี่น้องเกษตรก,รกรก็จะเป็นกลุ่มคนสําคัญที่จะทําให้ประเทศไทยก้าวสู่ไทยแลนด์4.0ได้ด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรมากๆนะคะดรวราพรพรหมพฤค่ะขอบพระคุณมากๆาค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามกันต่อนะคะกับข่าวสารที่น่าสนใจในช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะอรุณสวัสดิ์เช้าวนันอาทิตย์ครับวันนี้มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากมากมายว่าแล้วก็ไปติดตามกันเลยดีกว่าครับจังหวัดสงขลาเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยน้ำท่วมภาคใต้ตอนล่างกรมวิชาการเกษตร โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่8มีแนวทางที่จะช่วยเหลือเกษตรกร3ระยะโดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและลดความเสี่ยงเช่นการปลูกพืชผสมผสานที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ปัญหาตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันยังไม่ลดเราก็สำรวจข้อมูลเบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นมันเหมือนกับว่าเราจะวางแผนกันต่อไปอย่างไรในอนาคตนับจากนี้ไปก็ประมาณอีก เกือบเดือนนะครับน้ำจึงจะลดเข้าสู่สภาวะปกติก็คงจะได้มีความร่วมมือกันนะครับระหว่างากรมวิชาการด้านการเกษตรแล้วก็ชุมชนเองแล้วก็เกษตรกรเองก็คงจะได้มาคุยกันในเรื่องของการฟื้นฟูและแก้ปัญหาระยะต,ต่อไปครับผมบในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาก็ลงมาดูแลในพื้นที่นะครับในพื้นที่ที่เสียหายสิ้นเชิงเนี่ยก็น่าจะมีการฟื้นฟูเยียวยาโดยการทําแปลงใหม่โดยการขุดขุดรอบเพื่อที่ลดพื้นที่น้ําท่วมในอนาคตต่อไปนะครับตรงนี้ เมื่อวันที่3กลกุมภาพันธ25์2560ดรวราพร์พรหมพุธรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นประธานเปิดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพเกษตรแปลงใหญ่มันสำปหลังประชารัฐรรวมใจพัฒนาเกษตรแปลงใหญ่มันสำปะหลัง เพื่อเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตมันสำปะหลังให้กับเกษตรกรโดยบูรณาการผลงานวิจัยด้านการผลิตมันสำปะหลังของกรมวิชาการเกษตรกรมพัฒนาที่ดินผสานความร่วมมือกับกรมส่งเสริมการเกษตรผู้ประกอบการภาคเอกชนในการให้ความรู้แก่เกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรสามารถนําข้อมูลไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลังได้อย่างยั่งยืนวันนี้แปลงเรียนรู้วันนี้เนี่ยเขาจะเป็นต้นแบบ ให้พี่น้องเกษตรกรในอำเภอหนองบุญมากจังหวัดที่ใกล้เคียงวันนี้มา 7, ทั้ง7-8อำเภอด้วยกันนะคะจะได้เรียนรู้แล้วก็นำไปพัฒนาในแปลงของเขากรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรกร,ก,ก,รก็หวังว่าการดำเนินการครั้งนี้จะเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดโคร,ราชได้ทั้งหมดเมื่อวันที่4กุมภาพันธ์2560กรมวิชาการเกษตรจัดเสวนาหัวข้อคนทำเกษตรอินทรีย์ โดยได้รับเกียรติจากนางสาวชุติมาบุญยะประพัดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานวันนี้เนี่ยสังคมเนี่ยสับสนนะคะทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคนะคะก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์เนี่ยที่แน่ชัดเนี่ยมีเส้นแบ่งอะไรกันยังไงบ้างก็เกิดความสับสนขึ้นก็เลยไปที่ไปที่มาว่าวันเนี้ยเรามาชวนเอาคนที่อยู่ในวงการเหล่านี้นะคะมาจากทุกภาคส่วนที่ เขารู้จักเรานะคะแล้วก็ใช้สื่อสารทางเทคนิคสมัยใหม่เนี่ยก็รวบรวมคนมาได้อย่างไม่น่าเชื่อมาจากต่างจังหวัดไกลๆนะคะทั้งภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือมาครบเลยค่ะก็เป็นอะไรที่น่าดีใจมากค่ะกรมวิชาการเกษตรโดยกลุ่มวิจัยพัฒนาธนาคารเชื้อผ่านพืชและจุลินทรีย์ร่วมกับ The a s e a n Food and Agriculture Cooperation Initiative หรือ AFAC RDA Rural Development Administration ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเป็นความร่วมมือพหูพาคีระดับภูมิภาคโดยเป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ The Fifth Afasi International Training Workshop on Germplasm Management System ระหว่างวันที่5ถึง14กุมภาพันธ์2560มีสมาชิกเดินทางมาเข้าร่วมโครงการ14ประเทศทางกรร็หเทคลยีทางกาเกสลีานการันาในชนงเรรการสสุนารัฐ้อกบารงืกันก 아파시 등의 다자간 협의체와 코피아 센터 등의 양자간 협의체의 회원국 확대는 물론 가재 개발 등 많은 예적인 성장을 해 왔습니다. 그러나 이제는 협의체 내실 기하고 우수한 사업 성과를 창출하는 것이 필요한 때입니다. And this is t G-banks from different countries and collaborating discussions about how to improve the collaboration. And I think this is very important. And I find this also opportunity to host this meeting in, in Thailand as a very uh, good thing because it's very central, it's very developed, there's a lot of things going on here. So it's a pleasure for me t to be here at this meeting. Uh, so far importance of PGS is concerned, PGR, they are the sources of food not only for the human but also for the animal, and they are equally important as the conservation of nature for clean air, good water, for surrounding our surrounding, uh, surroundings. Because these days there is a concern of global warming, temperature is rising, sea level is rising, so these uh, glaciers are retreating. So is only th can bring back this one trop our generation It bring in future can can all leave way where we back a การฝึกอบรมในครั้งนี้ถือเป็นการเพิ่มพูนและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำเนินงานการจัดการผสมผสานในเรื่องของเชื้อพันธุกรรมพืชในธนาคารเชื้อพันธุกรรมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจากผลพวงของการประชุมครั้งนี้เนี่ยเราจะเกิด มิตรที่แน่นแฟนขึ้นนะนะคะในความร่วมมือหลากหลายในอีกสิบกว่าประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านของเราจะได้มีการเชื้อพันธุกรรมพืชเนี่ยเป็นเรื่องสําคัญในในในโลกนะคะภายใต้คอนเวนชั่นของ CBD แล้วก็ที่สําคัญเนี่ยเป็นเรื่องที่สําคัญในเรื่องความมั่นคงทางอาหารทั้งของประเทศและของโลกนับว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าในความร่วมมืออันดีกับนานาประเทศของกรมวิชาการเกษตรเพื่อให้เกิดประโยชน์ในด้านการอนุรักษ์พันธุก,กรรมพืชของโลกตามอนุสัญญ,ญา ว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพคำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าในช่วงตามรอยทางที่พ่อสร้างไว้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเอาคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำร,ริเป็นการมุ่งพัฒนาพื้นที่ลักษณะใดระหว่างข้อ1เขตที่ดินชายฝั่งทะเลหรือข้อ2เขตที่ดินทรายถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคัต่อมาอย่างรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักง,งานเลข,ขานุกการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ10900สำหรับรายที่ผู้โชคดีประจำวันที่29มกราคม2560ที่ถามว่างานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี2560จัดขึ้นที่ใดคำตอบก็คือข้อ2มหาวิทยายลายัยขอนแก่นนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี2ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับสำหรับผู้โชคดี5ท่านที่ได้รับหนังสือกสิก่อนประวัลปลอบใจท่านละ1เล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ กรมวิชาการเกษตรได้ขับเคลื่อนงานวิจัยต่างๆนะคะเพื่อให้ได้เทคโนโลยีการผลิตนวัตกรรมรวมไปถึงเครื่องจักรกลการเกษตรใหม่ๆมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการเพื่อเพิ่ม,ม,มประสิทธิภาพการผลิตการแปรรูปสินค้าเกษตรซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับสินค้าเกษตรครั้งใหญ่นะคะ นอกจากนี้ยังเป็นการตอบรับกับการขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่ยุคไทยแลนด์4.0ด้วยฟังแบบนี้แล้วนะคะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่าในอนาคตพี่น้องเกษตรกรไทยนั้นจะกลายเป็นเกษตรกรยุคใหม่ที่หันมาใช้เทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงผลผลิตที่ได้ก็จะมีคุณภาพแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดโลกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะทุกวันอาทิตย์เวลา5นาฬิกาถึง5นาฬิกา30นาทีทาง m o d e r n i น e TV นายทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ I'm